เอาละครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ได้มาเล่น Call of Duty Modern Warfare ภาค 2 นะครับก็ถ้าหากว่าคุณผู้ชมชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเผื่อว่าจะได้ซื้อเกมนี้เข้ามาเล่นแบบจริงๆจังๆนะเพราะว่านี่เป็นแบบ beta test นะโอเคครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับเจอห้องสักทีครับคุณผู้ชมมาเลือกเซตปืนเอาเป็นเซตไหนดี Assault Phantom Hunter Phantom ดีไหม Phantom ดีไหม หรือว่าเป็น Assault ดี Assault ดีกว่าเนาะมี M4 กับลูกซองนะครับพร้อมแล้ว โอเค3 2 1 ลุย Moving ครับ โอ้กด Control เพื่อกระโดดกบเหรอเพื่อ คานใช่ไหมกด C เพื่อนั่งนะครับ ไปครับ ให้เราไปตรงไหนเนี่ยอุ้ยมีคนแบบโดดร่มลงมาด้วยยิงไม่โดนเลย ข้างหน้ามีคนแน่นอนนั่นไงวิ่งอยู่ เรียบร้อยหนึ่งตัว อู้โอ้โหยิงไม่โดนยิงลมยิงลมคมกิบ <laughs> อุ้ยเพื่อน อู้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  snipe อู้ไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วโดด โอ เคเราเล่นในที่แคบก็ได้นะน่าจะแบบไม่มีเย้ย คิดว่าผมจะยอมง่ายๆเหรอฮะโอเคกด E เปิดประตูเอ้ย กด E ปาระเบิดกด F ตั้งหากเปิดประตูมันก็เป็นแค่เกมยิงอ่ะมันจะไปยากอะไรครับมันก็แค่เล็งแล้วก็กดยิงใช่ไหมครับไอ้ sniper โอ้ เห็นแต่แสงโอ้ข้างบนก็มีโอ้ยเอาไงดี แม่เอ้ยมีบันไดขึ้นได้ครับ <laughs> หนึ่งตัวนั่งทำอะไรลูกพี่นี่ headshot นี่เราก็แคมป์อยู่บนนี้บ้างแล้วกันนะ น่าจะลอยได้ใครเปิดไมค์เฮ้ยตัวอะไรน่ะ <laughs> เรียบร้อยคิวฟรี โหวิ่งกันมาเต็มเลยวิ่งกันมาเต็มเลย <laughs> อยากสนามเด็กเล่นโดนไปหน่อยเรียบร้อยน็อกหมดฮะ มีอีกกระเปล่า หมดแล้ว ตัวนั้นกำลังปีนขึ้นมาฮะ โดนไหมโอ้มองไม่เห็นเอาได้เฉยฟุกมาก <laughs> โอ้ กระสุนจะหมดครับลงไปข้างล่างกันดีกว่า มีเปล่าเฮ้ยมีหนึ่งตัวสองตัวอู้เออตายไม่เออ ตายเถอะเปลี่ยนปืนกันดีกว่าฮะเป็นแฟนทอมไปครับ โอ้ โอ้โอ้โอ้เออ โอ้โหไอ้ sniper มันโอ้โหยิงผมนัดเดียวไปต่อครับผมอย่ายอมแพ้ อู้เพื่อนน้องต่อหน้าต่อตาอุ้ยใครเอ้า bug เหรอ เอ้าเพื่อนโอ้โหโอ้ยนี่โดดลงมาโอ้ยมันโยกดูมันโยก ผมก็โยกได้ผมโยกเก่งมากด้วยโดยเฉพาะตรงเอวนะครับถือปืนพกแบบไล่ยิงกลางถนนเฮ้ย ตรงนี้มีเรื่องมีเรื่องแน่นอนมีเรื่องแน่นอนโอ้โหเฮ้ยข้างบนโอ้ กระโดดร่วงลงมาอย่างสบายใจเลยนะ นี่ โอ้ยอย่าพึ่ง โอ้ตาย ตาย นี่เข้าบ้านก่อน โอ้ในบ้านมีไหม โอเคฮะ เก็บปืน เฮ้ย แม่สีแดง สีแดง สีแดงคือความร้อนแรง โอ้ scope สวยด้วยฮะเฮ้ย เดี๋ยวปืนพกออกมาไง เอ๊ะ โอ้โห โอ้โห โดดลงมาแบบเข้าค่าย เรียบร้อยโอ้ปืนพกแรงจังอะ ปืนพกแรงมากคุณผู้ชม โอ้โอ้ข้างหลัง ข้างหลัง โดน โดน โอ้โห ยิงไป10โดนนัดเดียว ให้ตายเถอะ ไปไหน นี่แน่ นี่แน่ ยังไม่ตายอีก นี่ ต้องใช้ปืนนี้ อยู่บน นี่ headshot อุ้ย เอ้าไม่แตกเหรอ อุ้ย อ้าวโหวิ่งกันมาเต็มเลย ต่อแถวซื้อไมโลเหรอ นี่ต่อแถวซื้อไมโลเหรอ นี่ถอยดีกว่า เกือบตายฮะ ไป อยู่ข้างในใช่ไหม ตัวอะไรแวบๆ เห็นหัว นี่ไง นี่ไง นี่ไงโดน เอ้าตายด้วย ไอ้ยา มีอีกไหม นี่ หลบมุม หลบมุมน็อก ข้างในอีก เฮ้ย มีตัววิ่งมาข้างหลังด้วยเพื่อน ระวัง สวยครับ สวย โอ้ โอ้ ข้างในก็ยิงเข้ามา ยิงขู่ ยิงขู่ เป็นไงล่ะ ยิงลมคมกริบฮะ มีปะ ปาระเบิดเลย เน้นขู่ไม่เน้นฮะ ต้องตาย อู้เพื่อนบาซูก้า <laughs> โหมดนี้มันตายแล้วต้องรอเพื่อนแบบตายหมดทีมใช่ไหม ถึงจะได้เล่น เฮ้ย อู้แฟด โอ้ ขาวจั๊วโอ้หลบก่อน หลบมุมก่อน อันตราย ถ้าตายแล้วยังไม่ได้เกิด หลบก่อนแล้วกัน อุ้ย เหลือเพื่อนกับเราสองคน เหลือเราคนเดียวแล้ว อุ้ย มาแล้ว ยาอ้า ดีนะ เฮ้ย ใหม่แล้ว ใหม่แล้ว นี่ <laughs> เอาละครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งใน Call of Duty Modern Warfare ถ้าหากว่าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เอาละ สวัสดีครับ